สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เสรีไทย สี่สิบสาม นะครับ พอขับรถมาเจอร้านเครป ตรงนี้นะครับ อยู่หน้า ตรงข้ามกับ บิ๊กซีนะครับ ซอย สี่สิบสาม นี่ไงแม่ค้า พี่ขายเครปมานานยังนะ
สิบสามปี
สิบสาม ปี โอ้โห ไปซื้อสูตรมาเหรอพี่
ซื้อสูตรมา
ซื้อสูตรมา เหรอ แพงไหมสูตร
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งโอ้โห นี่
เสียค่าโง่ไปสองเจ้า
อะไรนะ
เสียค่าโง่ไปสองเจ้า
เสียค่าโง่ไปสองเจ้ากว่าจะได้มาถึงขนาดนี้
กว่าจะได้ใช่
ร้านนี้ขายดิบขายดีมากนะครับ ขายก็ไม่แพงด้วย
อะไรนะ เอาสามอันไส้กรอกหลัก
นี่โอ้โห คิวไม่ว่างเลยครับ ชื่อร้านอะไรเนี่ย
ร้านเชฟทรงยินดี
ร้านเครปทรงยินดีนะครับ เสรีไทย สี่สิบสาม นะครับ ผ่านไปผ่านมาแวะมาด้วยนะครับ นี่เลย ออเดอร์เข้าอย่างรัวๆแล้วตอนนี้แม่ค้า ไอ้มุ้ยประมาณ
นะ
มุ้ยประมาณดมเนี่ย
สิบห้ายี่สิบ
ราคาก็ไม่แพงนะสิบห้าสิบห้า
สองอย่างสิบห้าสามอย่างยี่สิบ
ยี่สิบ ก็บอก ไม่ พูดภาษาถิ่นดิ ประมาณดม
รำตนำมาเพย
พรามตนอบมะไพ พรามตนอบแปลว่าสิบห้ามะไพแปลว่ายี่สิบบาทนะครับ ใส่ได้ทุกหน้าใช่ไหม ใส่ไม่ได้ได้หน้าแม่ค้าเลยครับ
อ๋อ
<laughs> อันนี้อะไรเขาเรียกอะไรไข่โหนี่
นี่แหละหมดจริง
ท็อปปิ้งเยอะครับร้านเนี้ย ผมเคยไปกินมาครับ เครป รู้สึกว่าแพง ราคาแพงกว่านี้ครับ แต่เนี้ย สิบห้ายี่สิบนะโหยังจุเลยอ่ะ อันนี้ทำอะไรจะวางระเบิดแล้ว <laughs> แก๊สหมดขายดิบขายดีนะแก๊สหมดครับแม่ค้านะ นี่อยู่บนเตาสองชิ้นนะครับ บนเตาสองชิ้นนะครับ เหลือออเดอร์อีกเพียบ พี่เคฟร้านนี้อร่อยไหมครับพี่ อร่อยนะ ทีนี้พี่สั่ง กี่แผ่น ทุกวันเลย โอ้โห นี่ลูกค้าที่น่ารักมากเลยครับ มาซื้อทุกวัน ไม่แพงด้วยนะพี่ เคฟตรงร้านเนี้ย อันนี้ใส่อะไรครับเนี่ย
พริกเผา
น้ำพริกเผา เอ้ยไม่ใช่พริกเผา ถ้าไม่เผาก็ใส่ไม่ได้ใช่ไหม
นะ
<laughs> อันนี้คือใส่หน้าพริกเผา อันนี้เป็นแยม
บลูเบอรี่
สตรอเบอรี่
บลูเบอรี่
เออบลูเบอรี่ น่ากินมากเลย เออ นี่แม่ค้ามาจากที่ไหนเนี่ย คนที่ไหน
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ โอ้ยบ้านเดียวกันกับนักร้องดังเลยเนี่ย
ลิซ่า
พิซซ่าใช่ไหม
ไม่รู้
อันนี้อะไรเนี่ย
ไก่หยอง
ไก่หยอง โอ้ท็อปปิ้งเยอะมากครับจริงๆนะโอ้ยเชิญมันเมียนเอาท็อปปิ้งโอ้ยมันคาตุ้นเลยบอก
โอ้ยิ่งยิ่งพูดยิ่งใส่ยิ่งใส่
โอ้ นี่นะครับ เขาบอกยิ่งพูดยิ่งใส่จริงๆ
ยิ่งพูดยิ่งใส่เยอะเลย
โอ้โห นี่ท็อปปิ้งดูดิครับ สุดยอด นี่ถ้าเกิดจะให้ลูกค้ามาซื้ออยู่ตรงไหนบอกเขาหน่อย
เสรีไทยสี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดสี่สิบสามเข้ามาได้ใช่ไหม
หน้าเอื้ออาทร หน้าเอื้ออาทรบึงกลุ่ม
เอื้ออาทรบึงกลุ่มนะครับโอ้โห
หน้าเอื้อเลยครับอยู่หน้าเอื้อเลย
พูดเยอะๆสิ
โอเค
พูดได้แค่เนี้ย
ได้แค่นี้แหละ
โอ้โห แม่ค้าพูดไม่ค่อยเก่งครับแต่ทำเก่งครับดูดิคล่องแคล่วเลย นี่ผมมาถ่ายถ่ายคลิปเนี่ยผมไม่มีตังค์นะผมจะมาเซ็นแม่ค้าไม่รู้เขาจะให้หรือเปล่า เขาบอกมีค่าตัวด้วยเนี่ย อันนี้บลูเบอร์รี่นะ อันนี้เขาเรียกอะไรวะนี่พี่
ไม่ชอบ
เม็ดช็อกโกแลตอ๋อแบบเล็กๆอ๋อ อย่าลืมนะครับผ่านไปผ่านมานี่ที่เขาทำเสร็จแล้วรอลูกค้ามารับนะครับเนี่ย โอ้โหแผ่นยังใหญ่เลย
ให้หน้าเห็นตา
อย่าลืมนะครับ เครปทรงยินดีนะครับเนี่ย ขับรถก่อนจะเข้าหมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับเข้ามาเห็นเลยร้านอยู่ซ้ายมือนะครับ ยังใหญ่เลยครับ นะแม่ค้าไม่ได้หยุดเลย มาแล้วออเดอร์มาอีกแล้วยัวๆครับตอนนี้เครปทรงยินดีครับเสรีไทยสี่สิบเอ็ดกับสี่สิบสามเข้ามาหน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับ แหมตั้งนานก็ไม่โทรพอเราถ่ายคลิปก็มีโทรศัพท์เข้าเนาะ เอาฝากร้านหน่อยพี่ ฝากร้านหน่อยเอา
เป็นไงนู้
เออไงตนาเนี่ย ก็การขายของเราเนี่ยเขาอยู่ร้านอยู่ตรงไหนพูดไปเลยเอา
นี่อ้อยว่า
อ่าก็ให้พี่พูดไงให้ปิดเอาปิดปิดรายการให้ผมหน่อยเร็วเร็วเร็ว
พี่อ้อยว่ากู โอ้โห
แม่ค้าพูดไม่เป็น
พูดไม่เป็นนะพูดไม่เป็นเลยอ่ะ
แม่ค้าพูดไม่เป็นนะก็ฝากร้านด้วยนะครับเครปทรงยินดีนะครับอยู่เสรีไทย หน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรครับตรงข้ามกับบิ๊กซีนะครับนี่นะครับเครปสิบห้าบาทยี่สิบบาท กินแบบจุก จุกท้องด้วยนะครับ ถ้าได้ดูครับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ Tor ห้าสาม chanal นะครับผม นี่นะครับ เครปทรงยินดีโอ้โหนี่มาแล้วอันนี้ มึงอัดเหรอมึกอัดเหรอ
ปูอัด
อ๋อปูอัด <laughs> อ้าว
ไม่ใช่หมึกอัดปูอัด
โอเคสวัสดีครับผม นี่ก็เป็น ออเดอร์ของผมในข้างมาได้นี่แม่เนี่ย อาแพนนี่แม่น่ะ
เนี่ย
เออนี่เราจะ รีวิวให้ดูนะครับว่าร้านนี้
นี่นะจ้า
แซ่บแบบอร่อยเลยอะ
ไม่ต้องใส่ถุงนะจ๊ะ ไม่ใส่
ยอมรับลูกค้าเขาเยอะจริงๆครับขายแบบไม่ได้หยุดได้หย่อนนะขายถึงกี่ทุ่มเนี่ย
เที่ยงคืนจ้า
เที่ยงคืนนะโอ้โหนี่ใครทำงานเลิกมาดึกหิวนะ
ใส่ถุงไหม
ก่อนจะเข้าเอื้ออาทรก็ แวะได้เลยนะครับ
ฮะ
อ๋อทอนตังอยู่โอ้ยโอ้ยแม่ค้า อันนี้หน้าตามใจแม่ค้าเลยจัดให้ผมหน่อย อืม อ๋อเดี๋ยวมาดูต่อ เดี๋ยวแม่ค้าจะจัดอะไรให้ผมบ้าง
เชฟฝั่งนี้ค่ะเคฟโบราณใช้แต่ไม้ไม่ได้ใช้เหล็กเหมือนเขา
อ๋อ
เหล็กข้อ
จะมีสูตรของ เคปทรงยินดีนะครับเขาบอกว่าที่นี้ใช้สูตรโบราณนะครับใช้ไม้ไม่ได้ใช้ไม่ใช้เหล็ก
ไม้หมก
เออผมก็ลืมสังเกตดูเพราะผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้นะ อ๋อใช่ใช้ไม้นี่นี่นี่ไม้ตัวนี้นะครับ อันนี้โหยขายจนแบบ จะพังแล้วอะ ขายดิบขายดี ขายตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
ห้าโมงเย็นยันเที่ยงคืน
ห้าโมงห้าโมงเย็นยันเที่ยงคืน เที่ยงคืนถึงจะหมดแกก็อยู่จนเที่ยงคืนนะร้านนี้ <laughs> เอาพูดเล่นเอาเลยอันนี้ร้านขายถึงเที่ยงคืน
เอาพริกเผาขวด
นี่มาอีกแล้วนะครับออเดอร์แบบ อันนี้ออเดอร์ตามใจแม่ค้านะครับ แล้วแต่แม่ค้าจะ สั่งไว้สองอันเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่า มันแซ่บขนาดไหน
เอากี่แผ่นเอาแผ่นเดียวเหรอ
เอาสองเอาหมดสอง อันนี้จะมี พริกเผา
ไส้กรอก
ไส้กรอก
ไก่หยอง
ไก่หยองนะครับ โอ้ อื้อหือ แม่งโคตรคุ้มเลยยี่ยี่สิบบาทเจ็ดเค ใครไม่กินก็ไม่ไม่ได้แล้วร้านเนี้ย
เอาพร้อมกันเลยเหรอ
ได้ถ้าไม่มีใครเอาให้พี่เขาก่อนก็ได้นะ โอเคของผมรอสุกนะครับ เดี๋ยวรอมาดูตอนนี้นะครับ หลังจากได้เครปมาแล้วนะครับ นี่ โอ้โหยังใหญ่เลยนะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่จริงๆ เครปยี่สิบบาท สุดคุ้ม เนี่ยรีวิวแบบนี้เลย โอ้โห ดูดิ อือหือ อร่อยครับ ส่วนผมแบบชอบกรอบถูกใจผมเลยนะกรอบๆแบบนิ่มข้างใน อุ้ยร้อน อือหือ พูดนะ อร่อยจริง สมคำล่ำลือ อยู่เสรีไทย สี่สิบสาม เครปทรงยินดี ตอนนี้ผมก็ต้องยินดีกับเขาแล้ว ของเขาอร่อยจริง อือหือ อืมสุดยอดครับ อร่อย กรอบนุ่ม อืม ฝากด้วยนะครับ เครปทรงยินดีครับ เสรีไทย สี่สิบสาม อือหือ อือหือ